สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องดาวอังคารค่ะ แต่ไม่ใช่แค่ยานสำรวจทั่วไป ลองนึกภาพการส่งหุ่นยนต์ AI สุดล้ำไปแบบ ไปเที่ยวเดียวเลย ไม่ต้องกลับมา
ครับ ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่บทวิเคราะห์ที่เรามีอยู่เนี่ย ชี้ว่ามันอาจจะเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลมาก ๆ ในการบุกเบิกดาวเคราะห์แดงเลยนะคะ
ใช่ครับ แนวคิดนี้จริง ๆ มันเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาใหญ่มากของการไปดาวอังคารคือ การพามนุษย์กลับมานะครับ
อ๋อ ที่เขาเรียกว่า ข้อจำกัดอันโหดร้ายของสมการจรวดหรือเปล่าคะ
ครับผมตัวนั้นเลย คือเชื้อเพลิงยานทุกอย่างที่ต้องขนไปเพื่อกลับมาเนี่ย มันหนักแล้วก็แพงมากๆ การส่งแค่หุ่นยนต์ไปอย่างเดียวมันตัดภาระตรงนี้ไปได้เยอะเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาแกะประเด็นสำคัญกันดีกว่า ทั้งเรื่อง AI ที่ต้องใช้เนี่ยมันต้องเป็นยังไง หุ่นยนต์ต้องเก่งแค่ไหน แล้วแนวคิดนี้มันเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องสำรวจอวกาศไปเลยหรือเปล่า เริ่มที่ AI ก่อนเลยไหมคะ เอกสารบอกว่าไม่ต้องถึงขั้นสมบูรณ์แบบ แต่ต้องปลอดภัยและพิสูจน์ได้ มันต่างกันยังไงอะคะ
ครับ ต่างกันเยอะครับ AI สมบูรณ์แบบนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในโลกจริง แต่ AI ที่ปลอดภัยและพิสูจน์ได้เนี่ย คือ AI ที่เราออกแบบมาให้มันมีเหมือนมี limit ความปลอดภัยของตัวเอง แล้วเราก็ตรวจสอบได้ว่าอ้อมันทำงานอยู่ในกรอบนั้นจริง ๆ นะ
ค่ะ
เทคนิคอย่างพวก Model Free Reinforcement Learning หรือ MFRL ที่ให้ AI เรียนรู้จากการลองผิดลองถูกเองเลยเนี่ย มันก็มีประโยชน์มากนะสำหรับการสำรวจในที่ใหม่ ๆ แต่ข้อเสียก็คือมันต้องการข้อมูลเยอะมาก ต้องการการทดลองเยอะ ซึ่งบนดาวอังคารมันทำได้จำกัด แล้วก็อาจจะพลาดได้ง่าย ถ้าเจออะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อน
แล้วทางออกคืออะไรล่ะคะ ให้มันทั้งเก่งแล้วก็ปลอดภัยด้วยอะ
ทางออกที่เขาเสนอกันคือ Safe Reinforcement Learning ครับ หรือ Safe RL
Safe RL
ครับผม มันเหมือนเราใส่ตาข่ายนิรภัยให้ AI คือใช้กรอบที่เรียกว่า CMDP เนี่ยกำหนดไว้เลยว่าห้ามทำอะไรที่อันตรายเกินขอบเขตนะ แม้ว่าจะทำตามเป้าหมายอยู่ก็ตาม
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็มีเทคนิคย่อยๆ ลงไปอีกอย่าง Model Predictive Shielding ที่เหมือนมีระบบคอยดูอยู่ ถ้า AI จะทำอะไรเสี่ยงไปก็เข้ามาเบรกไว้ก่อน หรือการใช้สถาปัตยกรรมแบบผสมผสาน คือรวมข้อดีของ AI ที่เรียนรู้จากแบบจำลองกับแบบที่ไม่ต้องใช้แบบจำลองเข้าด้วยกัน
อืม ให้มันเก่งแต่ก็ไม่นอกลู่นอกทาง
ประมาณนั้นเลยครับ และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ AI พวกนี้ต้องอธิบายได้ด้วย
อธิบายได้ explainable AI หรือ XAI
ใช่ครับ เพื่อให้มนุษย์เราเนี่ยเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมมันตัดสินใจแบบนี้ แล้วก็ไว้ใจมันได้ ตรวจสอบได้ด้วยครับ
โหฟังดูซับซ้อน แต่ก็สมเหตุสมผลดีนะคะ ทีนี้พอ AI ฉลาดพอแล้ว ตัวหุ่นยนต์เองก็ต้องไม่ธรรมดาด้วยสิคะ Perseverance ตอนนี้ก็สุดยอดแล้วนะ ยังไม่พออีกเหรอคะ
ชิป RAD 750 ซึ่งมันทนรังสีได้ดีก็จริง แต่ถ้าเทียบพลังประมวลผลแล้ว มันอาจจะเหมือนคอมรุ่นเก่าไปหน่อยสำหรับงาน AI หนัก
ค่ะ
ๆ หุ่นยนต์ระดับผู้บุกเบิกหรือ Pioneer Class เนี่ย ต้องการสมองกลที่แรงกว่านั้นเยอะ อาจจะต้องเป็น GPU หรือชิป AI Accelerator ที่ออกแบบมาให้ทนรังสีโดยเฉพาะเลย
แล้วเรื่องพลังงานล่ะคะ แบตนิวเคลียร์แบบ RTG ของ Perseverance จะพอเหรอคะสำหรับงานหนัก ๆ ที่ว่า
นั่นสิครับ อาจจะไม่พอครับ ถ้าต้องทำงานหนัก ๆ อย่างขุดเจาะ หรือใช้ทรัพยากรในพื้นที่มาก ๆ เนี่ย RTG อาจจะให้พลังงานไม่พอ บทวิเคราะห์ถึงกับเสนอว่า อาจจะต้องใช้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิชชันขนาดเล็กไปเลยครับ
โห เตาปฏิกรณ์เลยเหรอคะ แล้วเรื่องการเคลื่อนไหวล่ะคะ ต้องทำอะไรได้มากกว่าแค่ขับเคลื่อนด้วยล้อไหม
มีแนวโน้มว่าต้องครับ ลองนึกภาพการเข้าไปในถ้ำหรือพื้นที่ที่มันขรุขระมาก
ค่ะ ค่ะ นึกออกค่ะ
ๆ การเดินด้วยขาอาจจะคล่องตัวกว่า หรือต้องมีแขนกลที่แบบว่าซับซ้อนพอจะซ่อมตัวเองได้เบื้องต้น แล้วก็มีแนวคิดเรื่องฝูงหุ่นยนต์ด้วยนะครับ คือมีหุ่นยนต์แม่ ปล่อยหุ่นยนต์ลูกเล็ก ๆ ไปสำรวจตามซอกมุมที่อันตราย
เหมือนในหนังเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็ความสามารถที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ISRU หรือการใช้ทรัพยากรในพื้นที่
ISRU นี่คือ
คือการเอาสิ่งที่มีอยู่บนดาวอังคาร เช่นดิน น้ำแข็ง มาเปลี่ยนเป็นออกซิเจน เป็นน้ำ หรือเป็นเชื้อเพลิงได้เลย
โอ้โห สร้างของใช้เองได้เลย
ใช่ครับ แล้วก็รวมถึงการก่อสร้างอัตโนมัติด้วย อาจจะใช้ 3D Printing สร้างฐานลงจอด หรือที่พักง่ายๆ จากวัสดุบนดาวอังคารรอไว้เลย
ฟังดูเหมือนเตรียมบ้านรอรับมนุษย์เลยนะคะ
ครับ กลับมาที่คำถามเดิมนิดหนึ่งฮะทำไมภารกิจเที่ยวเดียวถึงสมเหตุสมผลในเชิงกลยุทธ์คะ นอกจากเรื่องลดน้ำหนักแล้ว
ค่ะ นอกจากเรื่องมวลกับค่าใช้จ่ายมหาศาลในการกลับแล้วเนี่ย มันก็เลี่ยงความเสี่ยงให้มนุษย์ด้วย ทั้งรังสีสภาพไร้น้ำหนักนานๆ
ครับ อันตรายมาก
แต่ต้องย้ำนะคะว่า นี่ไม่ใช่การส่งไปแทนมนุษย์นะ
ๆ อ๋อ ไม่ใช่แทนครับ แต่การเป็นการปูทาง คือส่งเครื่องมือ ส่งโครงสร้างพื้นฐานไปเตรียมไว้ก่อน ที่เรียกว่า pre-deploying assets นะครับ
เตรียมพร้อมรอไว้เลย
ใช่ครับ พอมนุษย์ไปถึงก็มีอะไรให้ใช้ได้เลย ซึ่งมันก็เข้ากับยุทธศาสตร์ Moon to Mars ของ NASA ที่มองว่าหุ่นยนต์คือผู้ช่วยสำคัญที่จะทำงานร่วมกับมนุษย์
แต่การส่ง AI ล้ำๆไปแบบไม่ได้กลับเนี่ย มันก็ต้องมีคำถามตามมาเยอะแน่ ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องจริยธรรม เอกสารเขาว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ประเด็นนี้ก็น่าคิดมากครับ ซึ่งถ้า AI ที่ฉลาดมากๆ เนี่ย มันทำพลาดขึ้นมา ใครรับผิดชอบ
นั่นสิคะ
แล้วการส่งสิ่งมีชีวิตประดิษฐ์ที่ซับซ้อนมากๆ ไปในภารกิจที่รู้ว่าไม่มีวันได้กลับมาเนี่ย มัน โอเคไหมในทางศีลธรรม
อืม
ยังมีเรื่องการปกป้องดาวเคราะห์อีก คือต้องระวังมาก ๆ ไม่ให้เราเผลอไปปนเปื้อน หรือทำลายหลักฐานของสิ่งมีชีวิตดั้งเดิม ถ้ามันมีอยู่
ค่ะ planetary protection
ใช่ครับ รวมถึงจริยธรรมของการที่เราจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมดาวอังคารเลย แม้จะยังไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ก็ตาม แนวคิดนี้มันยังผลักให้เราต้องคิดในมุมที่เรียกว่า หลังมนุษยนิยมหรือ post humanism ด้วยนะครับ
หลังมนุษย์นิยม
ครับ คือท้าทายความคิดเดิมๆที่ว่ามนุษย์คือศูนย์กลางของทุกสิ่ง แล้วก็อาจจะต้องพิจารณาว่า อนาคตของการสำรวจอวกาศเนี่ย มันอาจจะเป็นของทายาททางเทคโนโลยีของเราก็ได้นะ
โห เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากที่เราเจาะลึกกันมาเนี่ย แนวคิดส่งหุ่นยนต์ AI บุกเบิกดาวอังคารแบบเที่ยวเดียว มันดูเป็นไปได้จริง แล้วก็มีเหตุผลทางกลยุทธ์รองรับ แต่หัวใจสำคัญก็คือต้องพัฒนา AI ที่ปลอดภัย ไว้ใจได้ แล้วก็ต้องมีหุ่นยนต์ที่แกร่งและเก่งกว่าปัจจุบันมากๆเลย
ถูกต้องเลยครับ มันเปลี่ยนคำถามไปเลย จากเดิมที่อาจจะถามว่าส่งมนุษย์หรือหุ่นยนต์ดี กลายเป็นมนุษย์กับหุ่นยนต์จะทำงานร่วมกันยังไงให้ดีที่สุด แล้วมันก็เหมือนบังคับให้เราต้องกลับมาทบทวนเป้าหมาย แล้วก็หลักการของเราจริง ๆ ในการก้าวออกไปสู่ดวงดาวด้วยครับ
สิ่งที่น่าคิดทิ้งท้ายจากเรื่องนี้มากๆเลยก็คือ หุ่นยนต์ผู้บุกเบิกเหล่านี้ อาจจะไม่ใช่แค่เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะคะ แต่อาจจะเป็นเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนและทดสอบขีดจำกัดทางจริยธรรมและปรัชญาของเราเอง ในขณะที่เรากำลังก้าวเข้าสู่พรมแดนใหม่ๆ ในอวกาศ ซึ่งมันอาจจะนำเราไปสู่ยุคสมัยที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ค่ะ